สวัสดีค่ะ เงิน เกิดอะไรขึ้นกับเงิน คะ การเงิน ขอขยายความหมายก่อนนะคะ ตีไปได้ว่าหนึ่ง เอาเงินของบุคคลนี้ ไปใช้กับ พวก รักซ้อน หรือโลกใบที่สองที่เขาแอบนะ หรืออาจจะเป็น ใช่มัน ถ้าจะบอกว่าเป็นออนไลน์มันก็ไม่เชิงเนาะ หรือ ไปแล้วค่ะขออีกใบหนึ่งค่ะ ติ๊กมาได้ โอ้โห ในโลกสองใบโลกหลายใบเลย เงิน โอเคเข้าใจแล้วเงินต้องเป็นของบุคคลนี้เนาะต้องเอามาให้บุคคลนี้ แต่การกระทำของเขาคือ โลกใบที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้า เอามาเนี่ย เอามาใช้กับสิ่งนี้หมด สิ่งที่มัน เป็นกิเลสนะ กิเลสอาสาวๆกลางคืนก็แบบโอ้โหสวยฉ่ำเดียวกลางวันมาก็ ล้างเครื่องสำอางมาก็อุ้ยสวยนะwhatever มีแต่ สิ่งปลอมๆทั้งนั้นที่เขาไปติดอยู่นะกับที่เอาเงินนะที่จริงเงินต้องเป็นของบุคคลนี้นะ แต่เงินไปนี่หมดแล้ว โอ้ยเจ้าบัตรอันนี้เจ้าคือเป็นคนจังซี่ เงินก็ต้องเป็นของคนนี้แต่ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ใช้ อ่ะก็ คิดว่าจะต้องเป็นอะไรนะ มรดกทรัพย์สิน ของคนนี้นะ ทุกสิ่งอย่างนะแต่เอาของบุคคลเนี้ย มาละเลงไปกับสิ่งเนี้ยปลอมๆหมดไปกับ ผู้คนที่อะไรนะ ปลอมๆอ่ะ วาดวิมานในอากาศให้เขาอ่ะ อุ้ยน้อยจังเลย คือแบบ วาจาที่แบบ ลิ้นสองแฉกอ่ะ แต่ก็ชอบไงบุคคลนี้ก็ชอบ แล้วบุคคลเนี้ยคนที่รักจริงเนาะ ไม่สน I don't care เอาเงินไปทำแบบนี้ว่า I can do what I want นะก็แล้วแต่ ไม่สบายก็ให้ไอ้พวกนี้มาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวเด้อ จำไว้นะ You say you can do what you want, yeah? When you get sick, let this or the rest of these people come and clean your ass, okay? And cooking, cleaning for you, okay? These people, perfect. นั่นแหละ I can do what I want มันก็ให้พวกนี้นะ ทำวีซ่าให้พวกเนี้ย ไปต้มข้าวต้มไม่กินหรือทำกับข้าวไปเช็ดก้นให้ <laughs> ยังไม่สบายจะเอาของเสีย อ๋อพูดถึงบุคคลนี้ค่ะ ตำแหน่งต่อไปนะคะ